ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเมื่อกี้ขาเข้ามาเราได้ถ่ายทำไปแล้วนะครับ
อ่า ค่ะ
จากถนน 331 นะครับถึงแปลงที่ดินอาจจะหลงไปบ้างนะครับ
ค่ะ
แต่เวลานี้เราได้รวบรวมข้อมูลไว้แล้วนะครับลูกค้าสามารถไปรับติดตามรับชมได้ที่ช่อง
ค่ะ
NW Real Estate 78 ช่องนี้นะครับเมื่อเรารวบรวมข้อมูลได้เต็มแล้วเราจะลงให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ
ค่ะ
แต่ในคลิปนี้นะครับเราจะเดินทางจากแปลงที่ดินนะครับไปถนน 331 นะครับ
ค่ะ
เรามาดูกันนะว่าจากแปลงที่ดินถึงถนน 331 เนี่ย รอบบริเวณมีอะไรบ้างนะครับ
ได้เลยแต่ว่าด้านหน้านี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าเป็นแปลงที่ดินนะคะที่มีเสานะคะแล้วก็จะมีต้นมะพร้าวเนี่ยอยู่ด้านขวามือนะคะด้านซ้ายมือจะเป็นมะพร้าวต้นเล็กแล้วก็มีกล้วยด้วยนะคะอันนี้จะเป็นแปลงที่ดินที่เราขายก็คือ90ตารางวานะคะตำบลเขาไม้แก้วอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะ
ใช่ครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเดินทางนะครับ
ค่ะ
จากแปลงที่ดินถึงถนน 331 นะครับหากลูกค้านะครับต้องการชมตั้งแต่ถนนนะครับมาที่แปลงที่ดินก็
ค่ะ
เลื่อนดูอีกคลิปหนึ่งได้นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เรากำลังออกจาก แปลงที่ดินนะครับ 90 นะครับตำบลเขาไม้แก้วอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับไปที่ถนน 331 นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับบริเวณรอบ
ค่ะ
ข้างๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อออกมาจากแปลงที่ดินแล้วนะครับก็จะเจอเพื่อนบ้าน
ใช
นะคร่ับเพื่อนบ้านนะครับ
อันนี้คือ เราออกไปข้างนอกแล้วก็ที่ดินเราจะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะก็คือขาออกแล้วนะคะขาออกเนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายมืออันนี้เราเลยที่ดินที่เราขายมาแล้วตรงบริเวณนี้จะเป็นถนนหินคลุกนะคะเป็นถนนหินคลุกค่ะ
ใช่ครับเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับเราก็อยากจะถ่ายทำนะครับช่วงออกจากแปลงที่ดินไปถึง ตลาดไปถึงถนนใหญ่ๆนะครับ
ค่ะ
ที่ ลูกค้าสามารถได้เดินทางได้สะดวกครับเราก็อยากจะถ่ายทำให้ทางลูกค้าได้ชมด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ไปเลยกันครับ
อันนี้เลี้ยวขวาใช่ไหมคะเพื่อที่จะออกตรงถนน ที่เราเข้ามาจากปั๊มปตทเป็นซอยด้านปากซอยก็คือจะมีขายปุ๋ยกระต่ายอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นปุ๋ยกระต่าย
เรากำลังจะออกไปตรงนั้นเลยนะคะ
ก็แปลงที่ดินเรานะครับมีน้ำมีไฟฟ้านะครับลูกค้าก็สามารถที่จะสร้างได้เลยนะครับรูปแปลงสวยนะครับ รูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับสวยงามเลยลูกค้าสามารถที่จะขอระวางขอพิกัดเรามาได้เลยเดี๋ยวพิกัดเนี่ยปักหน้าที่ดินให้เลยนะครับผม
ค่ะ
คลิปแรกนะครับที่การเดินทางเราอาจจะ หลงไปนิดหน่อยเนื่องจากว่าเรามาแบบเรียลไทม์จริงๆนะครับอยากให้ทางลูกค้าทุกท่านนะครับได้ชมบรรยากาศจริงๆของแปลงที่ดินนะครับแปลงนี้เลยนะครับ วันนี้นะครับทาง
ใช่ค่ะ
NW Real Estate 78 นะครับ มาโอนกรรมสิทธิ์บ้านหนึ่งหลังนะครับ เลยถือโอกาสนะค่รับ
ใช
มาพามาชมที่แปลงที่ดินแปลงนี้เลย เนื่องจากว่าทางลูกค้านะครับเพิ่งฝากขายเมื่อวานนี้เองนะครับตอนเย็น
ใช่ประมาณวันสองวันไม่เกินนี้นะคะ
ใช่ครับ เราก็เลยถือโอกาสเรามาชลบุรีแล้วมาถ่ายให้ ลูกค้าได้ชมนะครับ แปลงที่ดินแปลงถูกนะครับ ราคาไม่ถึงล้านนะครับ
ใช่ค่ะ
ราคาถูกมากจริงๆนะครับ แปลงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ มีโฉนดครุฑแดงนสสี่จพร้อมโอนเลยนะคะ
ใช่ครับ
สำหรับแปลงนี้ค่ะ
นี่เห็นไหมครับน้องแหม่มออกเดียวนะครับ ก็จะเจอถนนด้านหน้าแล้วนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวลูกค้าแปลกใจ เอ๊ะถ่ายทำอะไรให้เนี่ยน้องแหม่ม
อ๋ออันนี้ใช่ไหมคะเป็นถนนที่เราจะออกไป
<laughs>
ปั๊มปตทนะคะ
ครับผม
อันนี้มีรถสวนมาแล้วอันนี้เหมือนเราจำลองเหตุการณ์เลยนะคะว่าถ้าเราอยู่ในซอยเนี้ยเวลารถสวนมาเราจะสวนกันได้ไหม
สวนได้ค่ะ
นะคะ นี่เขาก็จะรู้อยู่แล้วนะคะเวลาที่จะสวนก็คือออกด้านข้างนิดหนึ่งนะคะก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็รถก็ไม่ได้จะสวนอะไรกันตลอดเวลานะคะเพราะว่า
<laughs>
ในซอยนี้ก็มีบ้านไม่เยอะมากนะคะเป็นแบบบ้านอยู่อาศัย
นี่เมื่อออกมาจากแปลงที่ดินก็จะเจอถนน
ใช่
5100 นะครับ หรือ331 พนัสอำเภอพนัสนิคมนะครับทางนี้นะครับเชื่อมต่อกันนะครับ
ก็คือเชื่อมต่อกับ 331ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วออกจากแปลงที่ดินนะครับ ให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ
เลี้ยวซ้ายถ้าเราไปขวามือถ้าเราเลี้ยวขวามือเนี่ยจะเป็นไปตลาดผู้ใหญ่พจน์นะคะแต่เราไม่ได้ไปขวามือเราต้องออกซ้ายมือก็คือเราจะไปปั๊มปตท
ใช่ครับ นะครับ
อันนี้คือขาออกจากแปลงที่ดินเขาไม้แก้วนะคะ90ตารางวานะคะเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ
เราอยากให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ ได้เห็นบรรยากาศจริงนะครับ ณ ช่วงเวลาจริงนะครั่บ
ใช
เวลาก็ 4 โมงนะครับ 4 โมงเย็นนะครับ 56 นาทีก็ประมาณตีไปประมาณสัก
ประมาณ 5 โมงเย็นแล้ว
5 โมงแล้วนะครับผม
แดดร่มลมตกแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นถนนที่เราเข้ามาจากปั๊มปตทนะคะไม่ไกลไม่เกิน3กิโลนะคะแล้วเราก็เลี้ยวขวามือตรง ที่เขาเขียนป้ายว่ากระต่าย เราเลี้ยวขวาเข้าไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายนิดเดียวก็เจอแปลงที่ดินแล้วนะคะ
ใช่ครับผม
บริเวณใกล้เคียงนะคะก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะเขาบอกว่า
ใช่ครับเป็นโรงงานนะครับใหญ่ๆ
ก็มีเหมือนกันใช่ค่ะส่วนใหญ่แถวนี้เขาปลูกมะพร้าวนะคะเยอะเลยเป็นแบบเหมือนธรรมชาตินะคะบริเวณนี้ค่ะ
ทั้งนั้นเลยนะครับ ใช่ครับผม ก็เป็นสวนนะครับ เป็นไร่สวนนานะครับ แล้วก็เป็นมันสำปะหลังนะครับ ใครชอบนะครับบรรยากาศนะครับ
ค่ะ
ทำเลดีๆ แบบนี้ก็โทรสอบถามเรามาได้เลยนะครับ ลูกค้าทุกท่านสามารถชมคลิปเต็มได้นี่ครับ ที่ช่องนี้เลยครับ NW Real Estate 78 นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้เราด้วยนะคร
คั่ะหากชอบคลิปของเรานะคะก็
บ ใช่ครับ
กดรับชมนะคะกดติดตามได้นะคะจะได้ไม่พลาดนะคะทรัพย์สวยๆที่แหม่มกับพี่ณนะคะจะพยายามไปถ่ายให้ลูกค้าได้ดูเยอะๆเลยนะคะ เวลาที่เราไปไหนเนี่ยเราคิดถึงลูกค้าตลอดเลยนะคะก็คือแบบอยากจะถ่ายแบบของจริงให้ลูกค้าได้ดูอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดลูกค้ายังไม่มีเวลาอย่างเงี้ยอย่างน้อยได้ดูคลิปก็ยังดีใช่ไหมคะอย่างน้อยก็เห็นน่ะแบบว่าถนนทางเข้าเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะเป็นแบบ
ใช่ครับ
หินคลุกไหมหรือว่าถนนคอนกรีตหรือว่าถนนลูกรังอะไรเงี้ยค่ะลูกค้าจะได้เห็นของจริง
ใช่ครับ ก็ถ้าเราแปลงไหนนะครับ
ใช
เรานะครับยืนยันนะครับเราไปพร้อมกับลูกค้านะครับ
่ ใช่
เราไม่มีการไปก่อนลูกค้าหลงก็หลงลูกค้าก็เห็นแล้วหลงนะครับผม
ค่ะ ใช่เราตั้งใจ
ตั้งใจนะครับพาไป
ตั้งใจถ่ายให้ลูกค้าดูเลยเพราะว่า
นะครับผม เราก็
จะได้แบบเหมื
แบบว่าเหมือนการผจญภัยอะนะน้องแหม่มเนาะก็เหมือนการผจญภัยนะครับเราไปที่แห่งใดแห่งหนึ่งเนี่ย
อนซ้อมก่อน ใช่
เราก็ตื่นเต้นไปกับลูกค้าเอ้ย
ใช
ข้างห่น้าทางข้างหน้าจะเป็นยังไงเอ๊ะมันจะเป็นยังไงเนาะอะไรประมาณนี้เราก็อยากเห็นไปพร้อมๆอะครับเราก็ไม่มีสคริปต์อะไรนะครับผิดก็คือผิดอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าเราก็พยายามที่จะหาข้อมูลที่ถูกต้องนะคะแล้วก็มาแจ้งลูกค้าว่าเนี่ยทางซ้าย ไปแล้วอาจจะแบบเป็นทางตันอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็จะมีข้อมูลที่ถูกต้องให้ลูกค้าได้เลือกชมว่าถ้าเรามาทางนี้มันจะสะดวกกว่านะอะไรเงี้ยค่ะ
ปันตัง
เพราะว่าป้องกันเวลาที่ เขาเรียกว่าอะไรนะคะลูกค้ามาดูเองลูกค้าจะได้แบบเหมือนเห็นตัวอย่างแล้วถ้าไปทางเนี้ยแหม่มกับพี่นัทเคยหลงไปแล้วก็อาจจะไม่ใช่แล้วเราก็ต้องไปทางอื่นตอนนี้นะคะใกล้จะถึงถนน331แล้วใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดียวเอง
น้องแหม่มนิดเดียวเองนะครับไม่ถึง 3โลนะครับก็ตีไปประมาณ2โลกว่าๆนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ 2.9 เนาะ
ใช่ครับก็ถึงถนน331นะครับตรงไปก็ไปอำเภอบางละมุงได้นะครับไปพัทยาได้
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเลี้ยวทางซ้ายมือนะครับก็ไป จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
ค่ะ
ถ้าเลี้ยวทางซ้ายมือก็ไป พัทยาได้ไประยองได้นะครับก็สะดวกสบายต่อการเดินทางมากเลยนะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ สำหรับทำเลนี้นะคะหลังจากที่เราไปชมมาแล้วก็เป็นที่ดินที่เหมาะสำหรับการปลูกบ้านอยู่อาศัยนะคะจริงๆตรงนี้ทำโกดังอะไรก็ได้
ทำได้นะครับเพราะว่า
ใช่ทำโกดังสินค้าก็ได้อยู่ใกล้ๆ
มันก็ใกล้ใกล้กับโรงงานใกล้อะไรนะครับผม
ถูกต้องคือบางครั้งอาจจะไม่จำเป็นต้องสร้างบ้านอย่างเดียวก็ได้นะคะเพราะว่าสามารถทำเป็นคลังโกดังสินค้าแบบเป็นสวนหรืออะไรได้หมดเลยนะคะเพราะว่าทำเลอยู่ใกล้ถนน331แค่3กิโลเท่านั้น แล้วก็มีโฉนดด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือขายถูกมากๆนะคะราคาขายถูกมากๆเลยหากสนใจนะคะโทรหาแหม่มนะคะที่เบอร์ 063-841-2188 นะคะหรือว่าจะ add ไลน์ ID นะคะ 063-841-2188 ก็ได้เลยนะคะติดตามเพจ Facebook ของเรานะคะชื่อเพจว่าขายที่ดินและอ นะคะ และช่อง YouTube ช่องของเราชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่ให้การสนับสนุนนะคะ ช่องของแหม่มนะคะที่อยากจะให้ลูกค้าทุกท่านได้เห็นที่ดินเยอะมากๆ รู้สึกว่าทำคลิปไปทำคลิปมา มีคลิป 400 กว่าคลิปแล้ว
<chuckles> ไวเหมือนกันนะครับ
ไม่ ใช่
ก็ตั้งแต่คลิปแรกนะครับขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผิดบ้างถูกบ้างก็ขออภัยกับเราสองคนด้วยนะครับ
400 กว่าคลิปอ่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่เมื่อก่อนก็เสียงเบา เสียงเบาลูกค้าคอมเมนต์แบบเสียงเบาอะไรเงี้ย
ตอนนี้ เราก็จะพยายามพัฒนาช่องเราไปในเรื่อยๆนะครับให้ดีขึ้น่เรื่อยๆนะครับทุกคอมเมนต์ที่ลูกค้านะครับพิมพ์มาเนี่ยเราก็อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ
เรื่อยๆ ใช ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเพราะบางครั้งเนี่ยค่ะ ลูกค้าขาบางทีแบบ สมมุติลูกค้าบอกว่า เอ๊ะ อย่างแบบไปรีวิวอะ ทำไมชอบถ่ายดูต้นไม้ แหม่มถ่ายทุกอย่างมากกว่า แต่ว่าพอดีบ้านหลังนั้นต้นไม้เขาเยอะอะไรเงี้ย เราก็เลยพูดต้นไม้เยอะอะไรประมาณเนี้ย
นี่ถนน331นะครับเรากำลังข้ามถนน331ไปแล้วนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะเราจะไปไหนคะพี่นัทวันนี้นี่ไง
เรา
331 เนาะ
ใช่ครับเราจะเข้าตัวพัทยานะครับผม
ใช่ เราจะไปพัทยา เดี๋ยวเราจะไปทะเลดีกว่า ไหนๆเราก็มาแล้ว <laughs>
<chuckles> ทำงานแล้วขอเที่ยวหน่อยใช่ไหมครับ <laughs>
เพราะว่าเราบอกลูกค้าแล้วใช่ไหม
นี่17 โลเองใช่ไหมคะ
อุ๊ย 17 โลใกล้ๆใกล้ๆนะ 17 โล
ไกลมากนะครับก็พี่ดีมแปลงนี้นะครับเห็นไหมคะน้องแหม่มที่บอกว่าใกล้ตัวเมืองพัทยามากเลยนะครับผม
ค่ะ ใช่ก็คือรวมแล้วประมาณ 20 กว่าโลนิดๆ ใช่ไหมคะพี่นัท พอเราข้าม
ใช่ค่ะ
331 มาเนี่ย แล้วเราจะไป อุ๊ย ระวัง เราจะไปพัทยาเนี่ยก็ใช้เวลา ใช้ระยะทางแค่ 17 กิโลเมตรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพัทยากัน จะไปชมทะเลนะคะ พระอาทิตย์ตกพอดีเลย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ซ้ายขวาก็สิ่งปลูกสร้างแบบอะไร โห เยอะแยะมากมายนะคะ
เยอะเลยนะครับผม
สะดวกสบาย ก็คือไม่เปลี่ยวเลยนะคะ แปลงเนี้ย แล้วก็ขายถูกมาก จริงๆราคานี้เป็นราคาต่างจังหวัดที่ไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวขนาดนี้นะ อันนี้เป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ แล้วเราซื้อได้ราคานี้ แล้วเนื้อที่เกือบ1งานนะคะ แหม่มคิดว่าราคาค่อนข้างถูกเลยนะคะ
นี่จุดเริ่มต้นที่เราเดินทางนะครับก็คือวัดเขาไม้แก้วนี่ครับมาถึงแล้ว
ค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ ลูกค้าขา
วัดเขาไม้แก้วนะครับ
ด้านซ้ายมือคือวัดเขาไม้แก้วนะคะ ตำบลเขาไม้แก้ว อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีนะคะ
ใช่ครับผม
ใช่
นี่เราเลยจาก331มาแล้วนะครับขอบพระคุณลูกค้านะครับที่ติดตามรับชมเรามาถึงณช่วงเวลานี้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หากเราจะไปถ่ายทำที่ดินแปลงไหนนะครับเมื่อไหร่นะครับเราก็ขอลูกค้านะครับกด
ค่ะ
Subscribe กดติดตาม่เราไว้ได้เลยนะครับเราจะพาลูกค้านะครับไปชมที่ดินแปลงต่างๆนะครับ
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างเขาเรียกว่าอะไรนะคะอย่างแบบว่าแบบเนี้ยค่ะ <chuckles>
ค่ะใช่ๆเดี๋ยวตอบคำถามลูกค้าก่อน ก็เรียกว่า Q&A <laughs> อันนี้แถมนิดนึงนะคะ Q&A ลูกค้าถามว่าลูกค้าคอมเมนต์นะคะใน ที่เราถ่ายคลิปไปนะคะบางทีลูกค้าก็คอมเมนต์บอกว่า อุ้ยลูกค้าโทรมา เดี๋ยวมาขออนุญาตนะคะแป๊บหนึ่ง ก็คือ เขาบอกว่าอะไรนะลูกค้าจะสอบถามว่าทำไมเราถ่ายถนนเยอะจัง พี่นะคะตอบอย่างไรคะลูกค้าถามว่าทำไมชอบถ่ายถนนเยอะจังเลยเสียเวลาเป็นครึ่งชั่วโมงเลยอันนี้หนึ่งในลูกค้าที่รับชมและคอมเมนต์มานะคะเราจะตอบลูกค้าว่ายังไงคะถ้าลูกค้าถามแบบนี้
เราอยากให้ ทางไกลๆนะครับ
ใช่ เรามีวัตถุประสงค์
ได้ ทราบนะครับว่าถนนเส้นนี้นะครับบริเวณก่อนถึงแปลงที่ดินเนี่ย
ค่ะ
มีอะไรบ้างนะครับมี่ชุมชนหนาแน่นไหม
ใช ค่ะ
มีร้านขายอาหารมี ธุรกิจอะไรบ้างบ้านเรือนประชาชนอะไรบ้างนะครับเนื่องจากว่าเรา
บ้าน เรือนอะไรเงี้ย
จะส่งพิกัดให้ลูกค้าเลยเราก็ทำได้นะครับแต่ว่ามันไม่ละเอียดพอนะครับเราอยากให้
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ลูกค้าทุกท่านนะครับได้เห็นแปลงที่ดินนะครับที่เรา ไปถ่ายทำอย่างชัดเจนนะครับเพื่อเป็น ส่วนหนึ่งในการประกอบการตัดสินใจซื้อของลูกค้านะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะถึงอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยลูกค้าถูกใจที่ดินแปลงนี้ลูกค้าก็ต้องมาดูด้วยตัวลูกค้าเองนะครับ
ใช่ก็คือ
เป็นหลักอยู่แล้วเราแค่เป็นสื่อกลางนะครับอยากให้ลูกค้าได้เห็น แปลงที่ดินแปลงต่างๆที่เราไปถ่ายทำนะครับอย่างละเอียดที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นทางยังไงเป็นยังไงเนี่ยลูกค้าเห็นไปพร้อมกับเรานะครับ
ก็ อ่า ใช่ค่ะ ถูกต้อง คือบางครั้งนะคะลูกค้าหลายๆท่านนะคะที่แบบสนใจที่ดินนะคะบางทีลูกค้าเนี่ยเคยมาจังหวัดนี้แล้วแต่บางทีลูกค้าบอกว่าไม่ได้ไปหลายปีแล้วก็มีนะคะ
ก็มีครับ
ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราไม่ได้มาหลายปีแล้วเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะสิ่งปลูกสร้างหรือว่าถนนหนทางอะก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามเวลา อะไรประมาณนี้ค่ะคราวนี้เราถ่ายคลิปตรงนี้ไปให้ลูกค้ารับชมนะคะลูกค้าจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะว่าตอนนี้นะคะจังหวัดชลบุรีนะคะอำเภอบางละมุงเขาไม้แก้วเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยหรือว่าจังหวัดอื่นๆนะคะที่แหม่มไปถ่ายคลิปมาเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนะคะแต่หากลูกค้ารู้สึกว่าโอ้โห ทำไมถ่ายถนนขออภัยคุณผู้ชมนะคะเมื่อสักครู่นี้ก็คือสัญญาณขัดข้องนะคะเนื่องจากอากาศร้อนนะคะแล้วก็แหม่มตั้งโทรศัพท์ไว้หน้ารถนะคะก็อาจจะทำให้สัญญาณขาดหายไปบ้างนะคะเดี๋ยวแหม่มจะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะเมื่อสักครู่นี้ตอบคำถามของลูกค้านะคะเดี๋ยวขออนุญาต ตอบคำถามของลูกค้าที่เคยคอมเมนต์เอาไว้หลายๆคลิปที่ผ่านมานะคะว่าทำไมช่อง NW Real Estate เนี่ย ถ่ายถนนเยอะจังเลยนี่เหตุผลของการถ่ายถนนหนทางเนี่ยเพราะว่าแบบอยากจะให้ลูกค้านะคะที่ยังไม่สะดวกมาดูที่ดินด้วยตัวเองนะคะได้รับชมว่าแปลงทางที่จะไปที่ดินแปลงนี้ค่ะถนนเป็นยังไงบ้างนะคะสะดวกสบายหรือเปล่านะคะเจริญมากน้อยแค่ไหนหรือว่าเป็นถนนกว้างหรือว่าถนนแคบนะคะหรือถนนคอนกรีตหินคุกหรือว่า นะคะลูกค้าจะได้ดูประกอบการตัดสินใจเบื้องต้นนะคะหากถูกใจนะคะสนใจจะได้มาดูด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าถ้าแปลงนี้รู้สึกว่าโอ๊ยดูแล้วเหมือนยังไม่ชอบนะคะยังไม่ถูกใจ 100% เราก็อาจจะเลือกชมแปลงอื่นต่อไปอีกก็ได้นะคะอันนี้คือเรื่องแรกของการที่เราถ่ายถนนนะคะก็จะเป็นแบบนี้และลูกค้าบางท่านนะคะคอมเมนต์บอกว่าทำไม ถ่ายต้นไม้เยอะจังเลยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดเป็นสไตล์บ้านสวนนะคะก็จะมีต้นไม้ค่อนข้างเยอะนะคะฉะนั้นเวลาที่แบบถ่ายบ้านเนี่ยแบบก็ไปดูคลิปทบทวนนะคะว่าเอ๊ะเราถ่ายต้นไม้เยอะไปหรือเปล่านะคะแบบก็ไปดูคลิปมาแล้วก็แบบมีความรู้สึกว่าแบบก็ถ่ายทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันนะคะก็คือถ่ายทุกซอกทุกมุมของบ้านเลยนะคะ ได้เห็นโดยละเอียดเลยนะคะเปรียบเสมือนลูกค้ามาชมด้วยตัวเองนะคะการขายบ้านนะคะจุดประสงค์ของแหม่มเนี่ยแหม่มอยากให้ลูกค้าได้เห็นของจริงนะคะว่าบ้านหลังนี้เป็นยังไงบ้างนะคะกว้างหรือเปล่านะคะแคบไหมนะคะหรือว่าเก่าไหมหรือว่าเป็นบ้านใหม่หรือบ้านเก่าเก่าตรงไหนบ้างห้องน้ำเป็นยังไงนะคะ แต่ละห้องเป็นยังไงนะคะแหม่มก็พยายามที่จะถ่ายทอดให้ลูกค้าได้เห็นของจริงมากที่สุดนะคะเพราะหากลูกค้าได้ชมคลิปวิดีโอเบื้องต้นแล้วเนี่ยค่ะลูกค้าจะได้ประเมินก่อนว่าหลังนี้น่าสนใจไหมนะคะหากไม่น่าสนใจแบบอาจจะนำเสนอหลังอื่นให้ลูกค้าก็ได้คือทรัพย์แต่ละทรัพย์เนี่ย ไม่ใช่ว่าทุกท่านจะชอบเหมือนกันนะคะอันนี้แบบเข้าใจดีเลยนะคะแต่ละท่านนะคะจะชอบทรัพย์แตกต่างกันออกไปอยู่แล้วนะคะหน้าที่ของเรานะคะที่เป็นนายหน้าเนี่ยแหม่มก็ต้องนำเสนอทรัพย์ให้ลูกค้าได้เห็นหลายๆแปลงนะคะอาจจะถูกใจลูกค้าสักแปลงหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะฉะนั้นถ้าลูกค้าบอกว่าตรงนี้เนี่ยแบบถ่ายทุก ที่เป็นองค์ประกอบของบ้านหลังนั้นนะคะเพื่อให้ลูกค้าได้เห็นมากที่สุดนะคะแต่ถ้าตรงไหนที่ลูกค้ารู้สึกว่าแหม่มใช้เวลานานในการนำเสนอลูกค้าก็เลื่อนเข้าไปชมในส่วนช่วงอื่นก่อนก็ได้นะคะแบบบางช่วงบางตอนอะไรประมาณนี้นะคะก็คือจะไปดูเฉพาะตัวบ้านหรืออะไรงี้ก็ได้นะคะหรือว่า ถ้าเอ๊ะการเดินทางเป็นยังไงก็อาจจะไปชมการเดินทางอีกรอบนึงก็ได้นะคะเพราะว่าถ้าลูกค้าใช้เวลามาดูทรัพย์แต่ละแปลงอ่ะแบบบอกก่อนเลยนะคะว่านานนะคะคือใช้เวลา นานเหมือนกันในการเดินทางเพราะว่าแต่ว่าถ้าลูกค้าดูช่องของ NWSA 78 นะคะลูกค้าใช้เวลา1ชั่วโมงเนี่ยลูกค้าแบบดูได้หลายแปลงเลย ดูได้หลายแปลงนะคะมีให้เลือกเยอะมากๆเลยแต่ถ้าเราต้องขับรถมาดูทุกแปลงอย่างเงี้ยค่ะมันใช้เวลาเหมือนกันนะคะอาจจะดูได้แต่ว่าดูไม่ได้หลายแปลงนะคะฉะนั้นก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับกำลังใจจากลูกค้าทุกท่านที่ ได้รับคำชมด้วยเหมือนกันนะไม่ใช่คอมเมนต์อย่างเดียวนะคะพี่นัทลูกค้าก็ชมนะคะมีลูกค้าชมบอกว่า ชอบการนำเสนอของช่องเราเพราะว่าลูกค้าบอกว่าเหมือนแบบ แหม่มถ่ายให้เห็นคือสภาพบ้านเป็นยังไงเนี่ยก็คือเราถ่ายให้เห็นเลยเราไม่มีการจัดฉากหรือว่า ถ่ายให้ดูเฉพาะความสวยงามอย่างเดียวแล้วเวลาลูกค้ามาดูของจริงว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ตรงปกอะไรเงี้ยค่ะจะไม่มีกรณีแบบนั้นเด็ดขาดเลยนะคะเพราะว่าเราขายตามสภาพความเป็นจริงนะคะคือแหม่มจะต้อง นำเสนอให้กับลูกค้าที่สนใจทรัพย์นั้นจริงๆนะคะเราจะไม่มีการแบบ ให้ดูความสวยอย่างเดียวแต่ว่าข้อเสียเรา ไม่ใช่นะคะแหม่มจะให้ลูกค้าได้เห็นทั้งข้อดีข้อเสียข้อเด่นของทรัพย์แต่ละแปลงเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราขอจบคลิปก่อนนะคะแล้วก็ถ้ามีทรัพย์สวยๆแปลงไหนเดี๋ยวแหม่มจะอัปเดตให้รับชมต่อๆไปนะคะขอบคุณมากๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะสนใจที่ดินหรือว่าบ้านนะคะโทรหาแหม่มได้ตลอดเวลาเลยนะคะย้ำนะคะว่าตลอดเวลานะคะโทรได้ตลอดเลยนะคะ 063-841-2188 นะคะหรือ Line ID นะคะ 063-841-2188 นะคะลูกค้าที่ต้องการทราบพิกัด ต้องการรูปภาพนะคะ เข้าไปรับชมที่เพจขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะเป็นเพจ Facebook ของเรานะคะฝากลูกค้ากดติดตามให้แหม่มด้วยนะคะตอนนี้จะ 1,000 ผู้ติดตามแล้วนะคะแล้วก็ช่อง YouTube ก็คือช่องหลักช่องนี้ก็คือ NW Real Estate 78 นะคะและแหม่มขออนุญาตแจ้งเพิ่มเติมสำหรับลูกค้าที่ มองหาราคาขายไม่เจอ ราคาขายเนี่ยนะคะก็คือเราจะทำอยู่ที่หน้าปกคลิป ราคาขายแหม่มจะทำไว้ที่หน้าปกคลิปนะคะและจะมีราคาตรงคำอธิบายนะคะแต่คำอธิบายก็จะมีตรงช่องที่เขาให้พิมพ์นะคะมันจะเป็นคำอธิบายก็จะมีทั้งพิกัดมีรายละเอียดเลยนะคะว่าอันนี้พี่นัทเขาจะทำไว้ให้ลูกค้านะคะก็คืออยู่ใกล้อะไรกี่กิโลอย่างเงี้ยเขาก็จะเช็คตาม GPS นะคะ แล้วก็จะมีราคาแจ้งไว้แล้วก็มีพิกัดให้ลูกค้ากดดูก่อนได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของราคาบางครั้งเนี่ยถ้าตัวหนังสือที่แหม่มพิมพ์พอนะคะแหม่มก็จะพิมพ์ไว้ตรงแคปชั่นของแปลงที่ดินแต่ละแปลงนะคะก็จะแจ้งราคาขายแต่ถ้าลูกค้าบอกว่าทำไมแหม่มไม่แจ้งในราคาของคลิป คือถ้าเราแจ้งในราคาของคลิปเนี่ยค่ะ เวลาที่เจ้าของเปลี่ยนแปลงนะคะแหม่มจะแก้ไขคลิปไม่ได้เลยก็คือคลิปนั้นจะไม่ใช่ ข้อเท็จจริงแล้วนะคะฉะนั้นแหม่มก็เลยจะไม่ได้แจ้งราคาไปในคลิปนะคะเนื่องจากราคาเนี่ยเป็นความพึงพอใจของเจ้าของนะคะที่จะ แจ้งให้เราขายราคาเท่าไหร่ประมาณนี้นะคะฉะนั้นเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะอาจจะถูกกว่าเดิมหรือว่าอาจจะปรับราคาขึ้นก็ได้ค่ะฉะนั้นเราจะใส่ที่ตัวหนังสือนะคะแล้วก็แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าหาไม่เจอเลยโทรหาแหม่มนะคะและก็สอบถามได้ตลอดเลยค่ะ 063-8412188 นะคะขอบคุณ ดีค่ะ
ดูอ่างเก็บน้ำสวย